อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะวันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะเจอกับคุณครูอามิรอในวิชาสังคมนะคะก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเรียนกันให้นักเรียนอ่านดุอาพร้อมๆกันก่อนค่ะร็อบบิชรห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดนีอิลมาวัรซุกนีฟะฮ์มาร็อบบิซิดนีอิลมาวัรซุกนีฟะฮ์มาร็อบบิซิดนีอิลมาวัรซุกนีฟะฮ์มาอามีนเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์การศึกษาประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์และโบราณคดีเป็นการศึกษาอดีตหรือเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วเราสามารถศึกษาเหตุการณ์ในอดีตได้โดยใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์หรือหลักฐานทางโบราณคดีนะคะ อันนี้นะคะก็เวลาที่เราศึกษาประวัติศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์อิสลามนะคะหรือว่าประวัติศาสตร์ต่างๆของไทยนะคะเราก็จะต้องศึกษานะคะจากเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าจะต้องมีหลักฐานนะคะมายืนยันว่าเหตุการณ์นะคะหรือเรื่องราวต่างๆนะคะได้เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะโดยศึกษาจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะเหมือนกับการศึกษาประวัติศาสตร์อิสลามใช่ไหมคะก็จะต้องศึกษาจากหลักฐานศึกษาจากอัลฮะดีษต่างๆนะคะที่ เป็นที่รับรองนะคะเราถึงจะเชื่อถือนะคะต้องเป็นหะดีษที่เชื่อถือได้เราจึงจะรู้ว่าประวัติศาสตร์นะคะนั้นๆนะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะหรือว่าได้เกิดขึ้นจริงเป็นเวลาเท่าไหร่ในช่วงเวลาใดนะคะกี่ปีมาแล้วนะคะแบบนี้นะคะจะต้องมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สามารถที่จะเชื่อถือได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะที่ถูกแบ่งนะคะถูกแบ่งออกเป็นหลักฐานแบบไหนบ้างนะคะเป็นหลักฐานอย่างไรบ้างนะ มาดูความหมายและความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก่อนนะคะหลักฐานทางประวัติศาสตร์หมายถึงร่องรอยที่เกิดขึ้นในอดีตซึ่งสามารถนำมาใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตมีทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร มาดูตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกันก่อนนะคะอันนี้นะคะ เป็นกฎหมายตาสามดวงเป็นประมวลกฎหมายในรัชกาลที่หนึ่งที่ใช้บังคับให้ทุกคนในสังคมปฏิบัติตามก็คือเขามีเป็นอะไรคะ มีเป็นเหมือนหนังสือขึ้นมาเลยนะคะถูกค้นพบมานะคะก็จะทำให้ทราบนะคะว่าในนั้นเขียนอะไรบ้างนะคะะให้ทราบมีเขียนตรงหน้าปกไว้ว่ามันคือกฎหมายตาสามดวงนะคะที่ถูกใช้ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะอันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะที่เรา สามารถ มองเห็นได้นะคะ ต่อไปนะคะมาดูอันนี้ก็คือประชุมพงศาวดารฉบับกาญจนาภิเษกเล่มที่สิบเอ็ดบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะคะในหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือที่ถูกบันทึกนะคะเป็นเรื่องราวถือว่าเป็นหนังสือที่ ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเบ้าหลอมโลหะพบที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีเป็นหลักฐานที่แสดงถึงเครื่องมือของคนในอดีตนะคะก็แสดงถึงวิถีชีวิตนะคะว่าคนในอดีตนะคะใช้เครื่องมือนะคะเครื่องมือแบบไหนนะคะก็แสดงให้เห็นว่าหลักฐานอันนี้แสดงให้เห็นว่ามีนะคะมีคนที่อยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะคะบ่งบอกเรื่องราวของคนในอดีตที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ต่อไปนะคะตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือคำบอกเล่าของผู้อยู่ในเหตุการณ์หรือเคยได้ฟังเรื่องราวมาก่อนนะคะก็อันนี้ มีคนนะคะ คนที่ มีอายุหรือว่ามีอายุอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆกำลังเล่านะคะเล่าเรื่องราวต่างๆให้นักเรียนฟังนะคะว่าจะเคยอยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะอย่างเช่นสมมติว่ากำลังเล่าเรื่องเหตุการณ์ตะลุมพุกนะคะแหลมตะลุมพุกที่โดนพายุโซนร้อนพัดในสมัยนั้นนะคะอ่ะก็กำลังเล่าเหตุการณ์นั้นๆอยู่ว่าอ่ะฉันเนี่ยแหละนะคะคุณยายคนนี้บอกว่าฉันนี่แหละเคยอยู่ในเหตุการณ์ตะลุมพุกนะเกิดในปีนั้นน่ากลัวอะไรอย่างนี้นะคะเราเรียกว่าหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเพราะว่าไม่ได้ถูกบันทึกไว้แต่เกิดจากการบอกเล่านะคะบอกเล่าให้ฟังว่าเคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ต่อไปมาดูหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรต่อไปนะคะอันนี้ก็คือโบราณสถานนะคะแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนในอดีตนะคะถึงแม้ว่าทำไมคะอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะคะยังไม่ได้ทันสมัยเหมือนเหมือนในสมัยนี้แต่ว่าโบราณสถานนะคะถูกสร้างนะคะวัดวาอารามในสมัยก่อนนะคะถูกสร้างขึ้นมาด้วยกับ ด้วยความสวยงามนะคะถ้านักเรียนเคยไปแถบอยุธยานะคะก็จะมีโบราณสถานให้นักเรียนนะคะได้ชมได้เห็นนะคะถึงความงดงามของการสร้างนะคะแล้วก็ความมหัศจรรย์ของการสร้างในสมัยนั้นนะคะซึ่งสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะมาดูประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะหลักฐานทางประวัติศาสตร์สามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะคะแต่ถ้าคำนึงถึงความน่าเชื่อถือของหลักฐานอาจจำแนกได้เป็นหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะคะ มาดูหลักฐานชั้นต้นก่อนนะคะหลักฐานชั้นต้นหมายถึงหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้นหรือหลักฐานที่ได้จากการบันทึกหรือจากคำบอกเล่าของผู้ที่มีส่วนร่วมเหตุการณ์ด้วยตนเอง หลักฐานชั้นต้นมีทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะมาดูนะคะอันนี้เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์นะคะอยู่บริเวณระเบียงรอบอุโบสถนะคะวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะต่อไปอันนี้นะคะเป็นภาพของกลองมโหระทึกนะคะ พบที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอันนี้เราเรียกว่าหลักฐานชั้นต้นนะคะที่เป็นมีหลักฐานที่ทำไมคะ มีหลักฐานที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้ตัวอย่างของหลักฐานชั้นต้นนะคะเป็นเครื่องประดับโบราณนะคะอันนี้คือศิลาจารึกศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ทัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะกรุงเทพมหานครนะคะอันนี้ศิลานะคะหมายถึงหินนะคะจารึกก็คือเขียนนะคะเขียนลงไปบนหินนะคะ อ่าต่อไปอันนี้นะคะรูปนี้ก็คือพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ที่ถูกใช้ในรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นภาพของวัดชัยมงคลนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะถ้าใครเคยไปนะคะก็เป็นแหล่งโบราณสถานอีกแหล่งหนึ่งนะคะอีกที่หนึ่งที่สำคัญแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ได้แสดงถึงสถาปัตยกรรมที่แบบ เก่งนะคะของคนในสมัยนั้นแม้ว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะไม่ได้อำนวยความสะดวกแต่สมัยนี้แต่ว่าความสามารถของคนในสมัยโบราณนะคะก็ได้สรรสร้างมาอย่างสวยงามนะคะ อ่าต่อไปมาดูหลักฐานชั้นรองนะคะหลักฐานชั้นรองหมายถึงหลักฐานที่สร้างขึ้นโดยผู้ที่ไม่ได้พบเห็นเหตุการณ์นั้นโดยตรงนะคะไม่ได้สร้างขึ้นโดยผู้ที่ไม่ได้พบเห็นเหตุการณ์นั้นโดยตรงเช่นบทความทางวิชาการตำนานภาพยนตร์สิ่งก่อสร้างหนังสือต่างๆนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะที่จัดเป็นหลักฐานชั้นรองนะคะก็คืออ่าไม่ได้คนที่เขียนนะคะไม่ได้อยู่หรือว่าไม่ได้พบเห็นเหตุการณ์นั้นโดยตรงนะคะเป็นบทความทางวิชาการนะคะที่อ่าได้เขียนขึ้นมานะคะได้เขียนขึ้นมาจากคำบอกเล่านะคะหรือว่าจากตำนานบอกเล่ากล่าวขานกันมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆนะคะแค่เหมือนกับเดินไปสำรวจแล้วก็เขียนเป็นบทความขึ้นมานะคะต่อไปนะคะเกณฑ์การจำแนกหลักฐานที่พบในท้องถิ่นนะคะท้องถิ่นหมายถึงอะไรหมายถึงพื้นที่ซึ่งมีขนาดเล็กที่มีขนาดต่างกันเช่นชุมชนหมู่บ้านเมืองการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะจึงเป็นการศึกษาเหตุการณ์ในอดีตของคนหรือกลุ่มชนที่อยู่ในท้องถิ่นต่างๆนะคะ หลักฐานชั้นต้นที่พบในท้องถิ่นต่างๆ หลักฐานชั้นต้นนะคะที่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเช่นตำรา ยาแผนโบราณ ตำราดูฤกษ์ยาม คัมภีร์พระพุทธศาสนา จารึกกฎหมาย เอกสารพื้นบ้านต่างๆ เหรียญทองคำ จารึกเป็นภาษาอาหรับนะคะ ซึ่งพบที่เมืองบางแก้ว อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุงนะคะ หลักฐานชั้นต้นที่ไม่ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น ภาษาถิ่น เพลงพื้นบ้าน โบราณวัตถุนะคะ แล้วก็โบราณสถานต่างๆ ในท้องถิ่นนะ หลักฐานชั้นรองที่พบในท้องถิ่นต่างๆนะคะ หลักฐานชั้นรองที่นำมาศึกษาเกี่ยวกับท้องถิ่นได้แก่หนังสือต่างๆ เช่น บางลำพู ภาพจากความทรงจำ โดยกุลวดีเจริญศรี ผู้ศึกษานะคะได้เลือกศึกษาชุมชนบางลำพูในอดีต ซึ่งเป็นย่านเก่าแก่แห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร โดยใช้หลักฐานชั้นต้นที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ มาเขียนเป็นบทความนะคะ หรือว่าเป็นหนังสือนะคะ เพื่อบันทึกความทรงจำของชุมชนบางลำพูในอดีตนะคะ ต่ออ่าอันนี้นะคะเป็นภาพของชุมชนบางลำพูในอดีตนะคะ ที่เขานะคะได้นำภาพถ่ายนะคะ มาให้เรานะคะ มาเขียนเป็นบทความหรือว่ามาทำเป็นหนังสือนะคะ อันนี้เป็นภาพของแม่น้ำบางประกงนะคะ แม่น้ำบางประกง การค้าในลุ่มน้ำ ในลุ่มน้ำบางประกงโดยอิงตะวัน แพลูกอินนะคะ ผู้ศึกษานะคะได้เลือกศึกษาการค้าในลุ่มน้ำบางประกง เมืองฉะเชิงเทราเมืองฉะเชิงเทราในอดีตนะคะ โดยใช้หลักฐานชั้นต้นที่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่น หนังสือประกาศของราชการ พระราชบัญญัติต่างๆ และใช้หลักฐานชั้นต้นนะคะ ที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร อ่านะคะ ตอนนี้นะคะ อ่าวันนี้นะคะการเรียนนะคะหลักฐานทางประวัติศาสตร์วิชาสังคมของเรานะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในการที่เรานะคะจะศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ หรือว่า ศึกษาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะคะ โดยจะต้องศึกษานะคะจากหลักฐานนะคะ จากหลักฐานที่มีอยู่ทางประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นรองนะคะ ต่างๆที่ ถูกแบ่งเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็หลักฐานที่ไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ มีความสำคัญเพราะว่าจะทำให้เรานะคะ รู้นะคะ รู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทางประวัติศาสตร์ รู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต รู้ถึง วิถีการดำเนินชีวิตของคนในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้พิสูจน์นะคะ ข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นทางประวัติศาสตร์ได้ดีอีกด้วยนะคะะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันนะคะ การบ้านให้นักเรียนทำการบ้านหน้าที่ สองร้อยเจ็ด นะคะ ถึง สองร้อยแปด ข้อที่หนึ่ง แล้วก็ข้อที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่านะคะ อันนี้นะคะ โจทย์นะคะบอกว่าให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยสังเกตนะ โดยสังเกตภาพแล้วตอบคำถามนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งคือภาพใดนะคะ เป็นสมุดอะไรคะอ่าเขาคือสมุดข่อยนะคะ สมุดข่อย ภาพที่สองคือภาพใด คือภาพเหรียญโลหะนะคะ อ่าภาพที่สามนะคะ ภาพที่สามก็คือเป็นภาพโบราณสถานนะคะ ภาพที่สี่นะคะ เป็นภาพหนังสือประประวัติศาสตร์นะคะ อ่ะเขาบอกว่าข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ภาพใดให้ข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ตอบก็คือเป็นภาพที่หนึ่งแล้วก็ภาพที่สี่นะคะ เพราะว่าเป็นหลักฐานที่ถูกบันทึกเรื่องราวให้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ต่อไปภาพใดให้ข้อมูลที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรคำตอบก็คือภาพที่สองแล้วก็ภาพที่สาม เพราะว่าเป็นหลักฐานที่แสดงถึงเครื่องมือเครื่องใช้ในอดีตนะคะ ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ สิ่งต่างๆในภาพมีความสำคัญอย่างไรนะคะทำให้ทราบเหตุการณ์หรือเรื่องราววิธีการดำเนินชีวิตของผู้คนในอดีตนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ สรุปได้ว่าหลักฐานทางประวัติทางประวัติศาสตร์คือร่องรอยที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งสามารถนำมาใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการศึกษาเรื่องราวในอดีตนะคะ มีทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อ่าต่อไปนะคะ หน้าที่นะคะ การบ้านหน้าที่ สองร้อยแปด ข้อที่สองนะคะ อ่า ให้นักเรียนจำแนกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่กำหนดให้ลงในแผนภาพความคิดแล้วตอบคำถามนะคะ เขาก็จะให้คำมานะคะ เป็นกฎหมายตาสามดวง เครื่องปั้นดินเผา จดหมายเหตุ พระพุทธรูป ลูกปัดหินสี ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ประชุมพงศาวดาร กลองมโหระทึกนะคะะมาให้มาให้นักเรียนแยกนะคะ เป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อันนี้คุณครูก็ได้แยกไว้ให้นักเรียนดูแล้วนะคะอ่าแล้วก็นะคะมาถึงข้อสุดท้ายแต่ตรงนี้นะคะถามว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ มีความสำคัญอย่างไรนะคะ ความสำคัญของเขาก็คือเพื่อให้เราทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ได้ถูกต้อง และตามความเป็นจริงนะคะะบทเรียนนะคะ วิชาสังคมของเรานะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หากมีความมีความผิดพลาดประการใดนะคะ คุณครูก็ขอมาอัฟไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ